โอเคครับ วันนี้ก็จะพาไปเที่ยววังบูรพานะครับ ไปดู กำลังขับรถนะเป็น <laughs> เจ้าหน้าที่ขับรถตอนนี้ไปนะฮะ
ผมว่าจะไปเอากระสุน Armscor มาสักแท่งหนึ่งครับ
กระสุน Armscor นะของผมก็ว่าจะไปดูหลาย ๆ ตัวนะครับไอตัวแม็ก 25 นัดไปดูก่อน แล้วก็ต่อ ไอ้ลำกล้อง 8.6 นะ อีกตัวหนึ่งกระสุน Armscor นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ
2,000 นิดๆครับ
สอง
ประมาณสองเอาใช่ครับ
ก็คือแท่งหนึ่งใช่ไหม
ประมาณใช้ตัวเลขเป็นตัวนี้ดีกว่า
อ่า
คือผม เคยใช้มาหลายยี่ห้อแล้ว ซึ่งมันจะมี Armscor ผมจะพูดเลยยี่ห้อ Armscor กับอีกยี่ห้อหนึ่ง แต่ราคาต่างกันเยอะ แต่ว่ากลุ่มกระสุนเนี่ย มันก็ใกล้เคียงกันครับซึ่ง
เดี๋ยวไอยี่ห้อนั้นคือตัว C แล้วป่ะฮะข้างหน้านะโอเค
<laughs> ใช่ใช่โอเค
<laughs> ครับ
ก็ มันแพงกว่าไง แล้วเวลาผมยิงผมก็จะแบบปานีต กลุ่มมันก็เข้า100
อ่าฮะ
รู
อืม
แต่ว่าพอเอาของ Armscor มันถูกพอราคาถูก ผมก็ยิงแบบว่าสเปะสปะ แต่กลุ่มมันก็ใกล้เคียงกันมากครับ
ใกล้เคียงกันอ๋อโอเค
ผมก็เลยคิดว่าถ้ามาเนี่ยผมตั้งใจนะผมคิดว่ามันน่าจะสูสีอ่ะ
โอเคคราวนี้เดี๋ยวเราพาเยี่ยมชมนะครับ ไปที่วังบูรพานะฮะรอติดตามชมนะฮะมา กับแอดมินนะครับ Armscor นะของเรา แล้วก็แอดมินกลุ่มอะไรนะอีกทีหนึ่งฮะ
เพจแท็กแอร์ครับ
Happy Air นะครับโอเค
เพจสอนยิงปืนครับ
สอนยิงปืนนะครับ ใครที่ สนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของกีฬายิงปืนก็ติดต่อนะครับครูเอกได้เลยโดยตรงนะฮะ
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกัน นี่เรามาถึงแล้วครับนี่เดี๋ยวเรา กำลังดู อุปกรณ์ พาเยี่ยมชม แถวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะอาจารย์เอก สามยอดเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ไหม มีร้านปืน PTC
ก็คือ ทำยอดครับ
นะ เดี๋ยวเราจะวนกลับไปที่ลานวิทยาพรนะฮะการแอนกัน เดินเที่ยวก่อนนะแป๊บนึง ครับผมก็มาถึงแล้วนะครับ ก็จะพาเดินดูนะครับ รอบๆก่อนนะเดี๋ยวเราผมจะเดินไปทางตรงไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวย้อนกลับมาใหม่นะครับ อีกทีหนึ่งก็จะมีร้านปืนต่างๆเนี่ยเยอะแยะเลย นะเป็นช่วงบ่ายๆนะครับของวันอังคาร นะก็แดดจะร้อนนิดนึงนะครับแดดจะร้อนหน่อย มากับแอดมินนะครับของเราก็เดี๋ยวเดินดูนะครับไปเรื่อยๆนะฮะ เป็นที่ที่คนชอบปืนเนี่ยต้องมานะครับ แนะนำเลยต้องมานะฮะ ปืนอนุช นะก็จะมีนะครับเป็นอ c เซสซอรี่เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับมีปืนวางนะครับแล้วก็เป็นพวกหลอดต่อต่างๆนะฮะที่ร้านปืนนะครับ เพลินนะครับเรียกว่าเพลินเลยนะวันนี้นะเดินได้สบายๆนะครับ แล้วก็ไปดูนะครับเป็นแม็ก25นัดนะครับ10/22ราคาอยู่ที่ 2,500 นะครับเกือบทุกร้านเลยนะครับใครสนใจอยู่ก็มาดูได้นะครับร้านปืน นะฮะ แถวๆนี้นะครับก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับเยอะแยะเลย ครับผมก็มาเรื่อยๆครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์นะครับมีซองปืนนะครับมี speed loader นะครับมีโอ้เยอะนะครับเสื้อนะเสื้อยืดหมวกแก๊ปนะครับเยอะแยะ ตอนนี้ก็จะข้ามฝั่งนะครับไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะเดินให้ทั่วๆนะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะ ไปเรื่อยๆครับ ก็อันนี้กำลังเดินเข้ามานะครับอยู่ที่โซนเนี่ยร้านปืน นิมิตร้านปืนศรีบูรพานะครับมาแอดมินเอกนะฮะ พอพาณิชย์
ครับ
โอเคฮะ โอเค เดี๋ยวแวะแป๊บหนึ่งก็ได้แวะแป๊บหนึ่งครับปึ๊บ ตะกี้เดินผ่านมาเจอหลายร้านนะฮะมีอะไรน่าสนใจบ้างฮะคุณกันอีก
ก็เห็น หลักๆก็น้ำมันล้างปืนน้ำยาล้างปืน
เป็นไงฮะ
ก็ผมใช้ไอ้ตัวนี้อยู่นะ WD-40 ซื้อหาซื้อกันได้ทั่วไป
อืม
มันก็โอเคนะสำหรับผมโอเค มันไม่ได้แพ้ใครเลย
ครับ
พูดแค่นี้นะ
โอเคได้ก็
มันไม่ได้แพ้ใคร
เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆกันนะฮะพาเยี่ยมชมนะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายนะบรรยากาศวันนี้วันอังคาร นะฮะเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับโอเค ครับก็มานะครับเรื่อยๆนะครับก็เป็นร้านปืนนะต่างๆนะครับปืนสายใจ นะที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ ก็พาเดินไปนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับดิโอลด์สยามนะครับอันนี้ฝั่งตรงข้ามก่อน นะ ก็เดินไปเรื่อยๆครับจะมีเป็นอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ อะไรนะเป็นพวกประกับนะครับแล้วก็เป็นพวกกล้องต่างๆเนี่ยให้ดูนะครับเยอะแยะเลย ปืนราชาปืนหัสดินนะครับมาแล้วนะครับก็เดินไปแวะไปดูไปคุยไปนะครับเรียกว่าเพลินเลยนะฮะวันหนึ่งนะผมอยู่ได้เป็นวันๆแน่นอนนะครับปืนแบบนี้นะ เป้าหมายของเราก็คือเดินไปจนกระทั่งสุดทางนะครับแล้วก็จะข้ามฝั่งไปที่ดิโอลด์สยามนะแล้วเดินย้อนกลับมาใหม่นะครับจะได้มองเห็นนะครับทั่วๆว่ามีร้านอะไรยังไงบ้างนะครับอีกทีหนึ่ง
รู้สึกว่าพอถึงตรงจุดนี้ก็น่าจะหมดแล้ว หรือเปล่า มีฝั่งนี้ เรือสยามก็เป็นร้านปืน
ได้ อันนี้เราก็เดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะแดดกำลังร้อนๆเลยนะฮะ ถ้าไทยในชั้นแนวนี้เป็นพวกเทารัสนะฮะ
ครับ
ยี่ห้อเทารัส
ดีนะครับเทารัสเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกมันปืนไม่ดีผมไม่เคยเจอนอกจากปืนพัง
เทารัสก็ เออ
จริงๆครับ
ส่วนใหญ่ก็ ดีหมดเลยนะ
มันอยู่ที่ว่ามันเหมาะกับมือใครแล้วก็ ราคาถูกใจไหม
อ่า ต่อไปก็มาดูนะครับ ด้านบนของดิโอลด์สยามนะครับ ก็มีปืนอุบลมาศนะครับ ก็ไล่เรียงกันไปนะครับ เรื่อยๆนะ ผมก็ยืนนะครับ ถือถ่ายไปเรื่อยๆนะปืนเอราวัณ นะร้านปืนเอราวัณนะครับ อยู่ตรงนี้ แสดงว่าไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะผมมาลืมนะครับ ปืนโอรานพาณิชย์นะอยู่ตรงนี้นะครับ ปืนเพชรกำธร นะไล่ไปนะครับ ไฮบริดกันนะอยู่ติดกับเพชรกำธรนะครับ ติดกันเลยนะ ปืนพงนะตามชื่อร้านนะครับ ปืนวิชา ตามนี้นะครับ ปืนวิชาผ่านไป ปืนยุทธไกร นะเป็นร้านปืนนะครับต่างๆนะฮะ ก็ตามนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เดินมาครึ่งทางแล้วนะครึ่งทางนะฮะเดินทางฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วข้ามมาที่ตัวนี้เป็นดิโอ
ตัวอย่าง
สยามนะก็ผ่านปืนนะครับร้านปืนหลากหลายเลยนะฮะ วันนี้ตั้งใจนะว่าจะมาเอาด้ามของปืนลูกโม่นะครับ อันหนึงแล้วก็ลำกล้องคอมมานโด 8.6 นะครับ อันหนึ่งแล้วบางทีอาจจะติดกระสุนนะครับ22ไปด้วยนะท่านเอกก็เอา 22เนาะ
ครับ
อาร์มสกอร์นะครับแท่งหนึ่ง
สักแท่งหนึ่ง
นะแท่งหนึ่งสักแท่งหนึ่งเดี๋ยวดูราคาร้านก่อนนะฮะอาจจะลองสอบถามให้นะครับว่าร้านไหนมันราคาเท่าไหร่นะครับ จะได้เป็นข้อมูลให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับ
แต่อาจจะเป็นรายละเอียดเป็นราคาละเอียดไม่ได้นะ
ไม่ได้
อาจจะเป็นแบบ
คร่าวๆ
สองนิดๆอะไรอย่างนี้อะไรประมาณนี้
เพราะเราไปพูดเจาะจงไม่ได้นะฮะเดี๋ยวมีปัญหา
ครับ
นะเดี๋ยวมีปัญหา
เดี๋ยวมีปัญหา
โอเค เดี๋ยวเดินต่อนะครับ เดินต่ออีกครึ่งหนึ่งไป ปืนรัตนา ร้านปืนรัตนา อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องหนัง ลุ่งพงพันด้ามนะครับ ด้ามปืนประกับไม้ต่างๆ ร้านเครื่องหนัง ลุงพงพันธ์ลุงพงพันธ์ โอเค เดินต่อนะครับ ร้านปืนอนันต์ ปอสีลม ร้านปอสีลมนะครับอันนี้ มาเรื่อยๆ ปืนอนันต์ ดิสพัท เอกชัย นะ ร้านปืนนะครับเอกชัย ร้านปืนอำนาจ ปืนหมู่ชั้นปืนพิภพนะครับอยู่ฝั่งเดียวกัน นะฮะ วันนี้เรามีเวลานะครับพาทัวร์นะฮะ เป็นความเสียสละของแอดมินนะครับเพจของเรานะอาจารย์เอก ร่วมกับผมนะครับมาด้วยกันนะวันนี้ ร้านหมู่ชั้น
ไปแล้ว
เขาก็ต้องบอกอยู่ในที่เดียวถ้าเจาะก่อนอยู่ที่เดียว
100 ปีตอกเองเลย
ร้านสุชาติและเพื่อนนะฮะร้านสุชาติและเพื่อนนะครับวันนี้
ก็หมดตรงนี้ก็จะมีทางซ้ายอีกครับ แต่ว่า
มีฮะมี
มันก็จะ
ร้าน Family
ปรับปลาย
ใช่ใช่ ร้าน Family ก็ลูกถูกนะ
ครับ
เท่าที่ดูมา นี่ร้านปืน Family นะครับ ร้านครอบครัวนะฮะ <laughs> ร้านครอบครัว อีกนิดนึงครับเราจะเลี้ยวซ้ายไป สักนิดหนึ่งก็จะมีร้านอีกเล็กน้อย สนั่นกรุง
นี่เราจะขาดร้านอาหารไปไม่ได้เลยครับเพราะแถวนี้ก็จะมี
นี่ร้านสนั่นกรุง นี่ ของกินฮะ
หลายๆร้านก๋วยเตี๋ยว อะไรเงี้ย
ก็จะมีของกินนะครับให้เราเดินให้เรา เติมพลังกัน นะปืนนิธินะครับเห็นอยู่ตรงนู้นนะไกลๆ สุพลการช่างนะปืนอาภา ปืนอาภาสมัยก่อนผมเคยเข้ามาดูนะฮะมีพวกสวัสดิการ
อืม
.22
ครับ
Sig Sauer Mosquito 22ปืนอาภา นี่นะฮะปืนนิธิปืนอาภาอยู่ใกล้กันครับสุพลการช่าง นะซ่อมปืนครับน่า จะหมดแล้วมั้งเดี๋ยวดู
ร้านซ่อมปืนก็มีหลายร้านอยู่เหมือนกันครับก็มีพี่ๆสมาชิกหลายๆคนก็ถาม
อ่าฮะ
ซ่อมตรงไหนอะไรยังไงก็แถวนี้นะครับเยอะแยะ
ก็คือมาในโซนนี้นะฮะ
ครับ
จะเป็นร้านซ่อมปืนนะครับการแอนกายนะครับฝั่งนู้นนะครับ ดูการแอนกาย โอเค ก็น่าจะ หมดนะครับร้านสังเวียน ก็เดินมาเกือบสุดทางแล้วนะครับตอนนี้
ครับ
ก็จริงๆถ้าเผื่อเรายังไงนะซอกแซก
ซ่อมใช่ไปอีกมันก็พอมีอีกครับ
มันก็จะมีอีกนะฮะเรื่อยๆต้องให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยลองเข้ามานะครับเข้ามาเดินดูนะครับเรื่อยๆนะฮะสักวันหนึ่งนะมาเลยวันหนึ่งนะครับ
ว่างๆเลยทั้งวันสนุกเชื่อผม
มาเลยฮะมาเดินดูสิ่งที่เราชอบเนี่ยมันจะเพลินนะฮะทั้งวันเนี่ยเวลาแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวก็หมดแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับเรื่องของกระสุนนะไปเอาของเรากัน ครับตอนนี้ก็กำลังมาอีกล็อกหนึ่งนะของปืนนะครับยังมาไม่สุดนะฮะเราข้ามคลองมาก่อน ข้ามคลองมาแล้วก็จะมีนะครับด้านนะฝั่งตรงข้ามนะครับจะเป็นร้านปืนนะครับอีกช่วงหนึ่งนะ อีกช่วงหนึ่งร้านปืนมิตรภาพ อยู่ช่วงนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูปืนอันนี้กันนะฮะ ร้านปิยะนะครับที่ว่าเป็นปืนของประเทศตุรกีนะครับพวกลูกซองต่างๆนะคอมมานโด 8.6 นะครับต่างๆนะเดี๋ยวเดินดูกัน ยอดการช่าง ปิยะ
ใช่พอดีเราเปิด
เรียบร้อยนะครับวันนี้ กลับแล้วนะครับกำลังจะกลับแล้วก็ได้กระสุนมานะครับจำนวนหนึ่ง นะฮะ รายงานสถานการณ์ตอนนี้ เป็นไงฮะครูเอกกระสุน
ราคากระสุนเนี่ยมันไม่ค่อยนิ่งครับ
ตอนนี้
มันขึ้นมาจากเดิม หลายๆอย่างเลยครับ
ครับอาจจะตัวเลขเราอาจจะพูดไม่ได้ชัดเจนนะครับเนื่องจากว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะฮะถ้าพูดไปวันนี้พรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนแล้วนะครับอะไรประมาณนั้นจึงขออนุญาตนะครับไม่พูดเรื่องของราคากระสุนนะฮะแต่ก็โดยภาพรวมๆนะครับตอนนี้ราคากระสุนที่ขาดอยู่เนี่ยก็คือ
ครับ ครับ อาสกอร์
Armscor นะครับ Armscor เนี่ยกระสุนขาดนะครับในแหล่งซื้อขายอาวุธปืนเนี่ยยังไม่มีนะครับเพราะว่ามันเพิ่งจะหมดไป นะเดี๋ยวเขาจะสั่งเข้ามาล็อตใหม่นะครับแต่ว่าช่วงเนี้ยยังไม่มี นะเพื่อนๆสมาชิกก็ใช้ ยี่ห้ออื่นไปก่อนนะครับก็ทดแทนได้นะครับมีหลายยี่ห้อนะครับมีอีเล่ มีนะอีเล่มีSB นะครับมี อะไรไงCCI ได้นะครับได้
สกอร์หัวแดง
Armscor หัวแดงยังมีอยู่นะครับร้านลุงก็มีจำหน่ายอยู่
ครับ
นะฮะ
พยากรณ์ไว้อันนี้ผมพยากรณ์ไว้ดีกว่านะครับ เอาเป็นว่าถ้าจะซื้อกันเนี่ย น่าจะประมาณช่วงกลางเดือนเมษา
ช่วงนั้นนะครับอาจจะ
สักช่วงนั้นน่าจะเหมาะ
น่าจะมาดูได้นะน่าจะดูได้หรืออาจจะสอบถามจากเบอร์โทรที่อยู่ในเน็ตนะครับ <laughs> ถามร้านปืนไปเลยนะว่ามีได้ยังนะก็จะสะดวกนะครับอีกช่องทางหนึ่งนะดูได้นะครับนี่ผมกำลังจะกลับกันแล้ว สรุปวันนี้ผมก็ได้อะไรบ้างนะครับผมครูอาจารย์เอกได้กระสุนมา
กระสุน
จำนวนหนึ่งนะครับจำนวนหนึ่งเลยของผมได้เป็นตัวต่อหลอดนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนิดนึง
จำนวนหนึ่ง
สำหรับคนที่ใช้ 8.6 นะครับตัวคอมมานโดเนี่ยร้านปิยะนะครับบริการดีเยี่ยม นะโฆษณาให้ร้านด้วยนะฮะ นี่นะครับ อันนี้เป็นตัว ปลอดภัยนะครับเพราะว่ามีเฉพาะตัวลำกล้องไม่มีลูกนะฮะ ก็จะมีตัวต่อหลอดนะครับมาให้กล่องหนึ่งราคาก็สอบถามกันนะครับหน้าร้านเองนะว่าเท่าไหร่บ้างนะครับตัวนี้6นิ้ว ลำกล้อง6นิ้วนะครับ ก็เอาตัวลำกล้องมาทดลองใส่เลยนะ แล้วก็จะมีตัวอีกอันหนึ่งที่ผมไปเอามาก็คือด้าม เดี๋ยวหยิบให้ดูนะฮะ ด้ามยางของฮอก นะครับใส่38นะใส่38เดี๋ยวกลับไปรีวิวให้ดูนะฮะ เรื่องของด้าม นี่นะครับ ขออนุญาตนะฮะให้ดูนิดนึง ปึ๊บนะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็คือให้ดูด้ามนะครับ ด้ามก็คือซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ราคาก็ทั่วๆไปนะครับ 900 1,000 พันต้นนะครับ แล้วแต่เลือกนะฮะ อยู่ในประมาณเนี้ย วิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ ด้าม
ครับ
นะ เหตุผลที่เปลี่ยนนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ใส่ปกติใส่ด้ามไม้อยู่นะครับ แล้วด้ามไม้มีปัญหาเรื่องของ มันดูดซับ น้ำมันดีเกินนะฮะ ทำให้เป็นสนิม
ครับ
ใช่ฮะ ครูเอกมีทฤษฎีตรงนี้ไหมฮะ ด้ามไม้
จริงๆแล้วบาง ถ้าเราจะบอกว่าด้ามยางมันดีกว่าด้ามไม้มันก็ไม่ใช่คือมันอยู่ที่ การใช้งานและการเก็บรักษาด้วยครับ
ใช่
อย่างบางคนถนัดพกในรูปแบบหนึ่งด้ามยางอาจจะไม่เหมาะ นะก็ด้ามไม้อาจจะเหมาะกว่าแต่ อย่างบางคนก็ มันอยู่ที่การใช้งานมากกว่า
สรุปก็คืออยู่ที่การใช้งานว่าเราพกพาเป็นยังไงใช้งานเก็บรูปแบบไหน
ครับ ครับ
ชโลมน้ำมันอย่างไรนะครับ สนิมก็ขึ้นอยู่กับตัวนั้นนะเป็นหลักนะเป็นหลักเลย
ใช่ ใช่ครับ คือจากประสบการณ์เนี่ยอะไรก็ช่างที่มันเกี่ยวกับอาวุธปืนเนี่ยมันจะไม่
โอเค
มันแทบจะไม่มีอะไรดีไปกว่ากัน ถ้าเราเอาเรื่องของราคาแต่ละอย่างมาเทียบกันมันก็ยังไม่ใช่ตัวชี้วัดว่าไอ้ของแพงมันจะดีกว่าครับมันอยู่ที่
การใช้งาน
การใช้งานแล้วก็ต้นทุนการผลิตของสิ่งนั้นๆครับ
ครับ โอเค นี่ก็เป็นข้อมูลนะครับ จากแอดมินเพจของเรานะฮะ เดี๋ยวช่วงสัก เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีนะฮะการ อะไรนะทำ
Meeting
meeting สักนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราคุยกันไว้นะครับ ว่าเพจกลุ่มของเราตอนนี้สมาชิกเนี่ยเพิ่มเข้ามาเนี่ยมากนะฮะ มากเหลือเกินนะ วันวันหนึ่งก็โอ้โหเป็นหลักร้อยนะฮะ
ครับ
หลักร้อยคนนะครับ ซึ่งคิดว่ากลุ่มเรากำลังโตขึ้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของคุณภาพปืนนะที่แอดมินได้ให้ข้อมูลกับเพื่อนสมาชิกไว้นะครับ เรื่องของการแต่งไกปืนเนี่ย เมื่อวานทดสอบได้เท่าไหร่นะฮะ อีกทีนึง ไก
1.5 ปอนด์
1.5 ปอนด์นะครับ ซึ่งเรียกว่านะต้องใช้พูดบ้าไปแล้วนะฮะ สุดยอดนะฮะ
จริงครับ
มันแบบเบามากนะครับ เบาหวิวนะฮะ
ครับ
แล้วก็ราคาอยู่ที่พูดได้เลยใช่ไหมฮะ 600 บาท
600ครับ
600 บาทนะครับ
600 บาทก็คือไอ้อะไรที่ผมทำเนี่ยผมไม่ใช่ว่า ผมตัดจากกิ่งไม้ข้างบ้านไม่ใช่นะผมสั่งทำ
สั่งทำมาเอง
จากโรงงานที่ทำมันทำสปริงเลยครับ
ก็คือสั่งทำมามีต้นทุนนะฮะ
ใช่ครับก็คือไอ้เรื่องต้นทุนเรื่องอะไรผม มันอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าไอ้600 บาทเนี่ย ราคาสปริงมันก็มีราคาอยู่อะแต่ว่า600
อือฮึ
บาทเนี่ยรับประกัน2 เดือนคือพี่ลั่นไปเลยทุกวันพี่ นอนเลยนอนลั่นนั่งลั่นไปเลย
อืมอืมอืม
พังมาเปลี่ยนแล้วผมคืนเงินอีก300
อ่า
เคลมฟรีคืนเงินอีก 300ครับ
ขนาดนี้นะฮะ แอดมินเรานะ confirm ขนาดนี้นะครับ ก็อย่ารอช้านะรีบมาเลยนะฮะใคร
ครับ
รับปืน Armscor M1400 ไปนะครับ นะสิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือไอ้เรื่องนี้แหละนะไกปืนนะครับ
ครับ
ใหม่ๆเนี่ยแต่ผมเสียดายนะว่าน่าจะลองแบบ เริ่มต้นยังไม่แต่งไกเนี่ย
ครับ
มันวัดได้เท่าไหร่นะเราก็ยังไม่รู้นะตรงเนี้ยเดี๋ยวลองอาจจะมีข้อมูลนะครับจากเพื่อนสมาชิกท่านอื่นเนี่ยถ้าเผื่อมีข้อมูลเนี่ยก็แจ้งนะแจ้งเรามานิดนึงนะครับว่าไกปืนนะครับรับมาใหม่ๆเลยเนี่ยกี่ปอนด์นะครับ ซึ่งนะถ้าเผื่อเอามาแต่งเนี่ยจะเหลือแค่ปอนด์ครึ่ง
ครับ
นะปอนด์ครึ่งเนี่ยมีผลกับการยิง นะมีเพื่อนสมาชิกอยู่ท่านหนึ่งนะครับได้ทดสอบที่ระยะเท่าไหร่50
มาก
เมตร
50ครับ
50 เมตรเนี่ยเข้าเป็นกระจุกเดียวกันนะครับ
เขาเรียกว่าพวงองุ่นครับภาษาเขาเรียกว่าพวงเข้ากับพวงองุ่น
พวง องุ่นนะฮะสุดยอดนะฮะ อันนี้ก็คือมาจากการแต่งไกนะครับ
ครับ
นั่นเองนะเพราะนั้นก็สนับสนุนนะครับ ของเรานะกลุ่มเราเราก็ต้องส่งเสริมกันนะฮะ และอีกหน่อยเนี่ยกำลังจะดังแล้วนะฮะ
ครับ
<laughs>
แล้วผมเพิ่มเติมอีกนิดนึงเรื่อง meeting ที่เราคุยกันไว้เนี่ย คือไม่ใช่ว่าคนที่จะมา meeting ก็คือคนที่มีปืน Armscor นะ ใครก็ได้พี่ท่านไหนก็ได้ที่อยู่ในกลุ่มเราเนี่ยพี่ไม่ต้องมีปืนก็ได้พี่มาด้วยกันเดี๋ยวกระสุนน่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงผมอยากให้มาเจอกันเพราะว่า
อืม อ่า มาเจอกันมาคุยกัน
คนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยสนใจในปืนตัวนี้
อืมครับผม
มาคุยกันได้มาคุยกันได้ไม่มีปัญหาพี่
ครับเดี๋ยวเราไว้รอฟังข่าวนะครับจากเพจของเรานะฮะเดี๋ยวเราจะส่งข่าวเป็นระยะนะครับว่าอะไรช่วงไหนนะครับสะดวกแบบไหนบ้าง
ครับ ครับ
ยังไงบ้างนะครับมาเจอกันมาคุยกันนะฮะ
ครับอยู่
ไม่ต้องมีปืนนะฮะ
ใช่ มันเราอยู่แบบคุยกับพี่น้องเลย
เอาว่า เราชอบนะครับในสิ่งเดียวกันนะฮะเราก็มาคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนกันนะไอ้นู่นไอ้นี่เป็นยังไงบ้างนะครับจุดนั้นจุดนี้เป็นยังไงนะก็มาคุยกันนะครับคุยกันอาจจะมี
ครับ ครับ
แข่งขันเล็กๆนะครับบ้างนะฮะอาจจะแบบเราจะจัดแบบเป็นเชิงสังสรรค์นะครับเล็กๆนะอาจจะแข่งกันยิงเป้าบ้างนะอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
นะเดี๋ยวรอฟังข่าวนะครับอีกทีหนึ่ง
ครับ
โอเคนี่เดี๋ยวก็เดินทางกลับนะครับ โอเคครับเนี่ยก็เดี๋ยวรอฟังอีกช่วงหนึ่งนะครับว่าเราจะแจ้งข่าวอะไรยังไงนะครับจากเพจของเราได้เลยนะฮะครับผมอันนี้ก็แอดมินนะฮะสุดหล่อนะฮะวันนี้
ครับ
เราเดินทัวร์กันใช้เวลาเนี่ยประมาณสักเกือบ
ประมาณ2 ชั่วโมง
สองชั่วโมงนะฮะ2 ชั่วโมงนะฮะ มาเดินที่ย่านวังบูรพานะครับ
ครับ
เป็นแหล่งที่คนชอบปืนเนี่ยเดินได้ทั้งวัน นะเดินไปถามไปดูไปนะครับ
ครับ
มีหมื่นหมดหมื่นนะฮะ
ครับจริง
<laughs> รับประกันนะฮะ
คือพี่ๆบางคนอาจจะยังไม่มีปืนแต่อยากจะ ศึกษาว่ามันซื้อยังไงอะไรไงก็สอบถามได้แล้วก็มาเดินเที่ยวได้ครับมาเดินเที่ยวเราไม่
ไม่ต้องใช่ใช่
จำเป็นต้องถือปืนมาแต่หาซองน้ำตาลมาสักซองหนึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่ดี
มันก็จะรู้สึกว่ามีแบบเอ้ยนิดนึงก็
อะไรสักอย่างซองเปล่าก็ได้ครับ ใส่ถือซองน้ำตาลมา
ถือซองไว้นะเราเหมือนว่าเรามีป.3
อ่า
ไว้นะฮะ
อ่าครับ
ร้านปืนก็จะบริการเราเป็นแบบ นะเขาเรียกว่าการบริการเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 50% นะฮะ
ครับ
<laughs> จากเดิม 50 อยู่แล้วนะตอนนี้เพิ่มอีก 50 เป็น
ครับ
100% นะฮะ
ครับ
ก็เป็นเทคนิคนะครับอย่างหนึ่งนะในการมาเดินนะครับแถวแถวย่านนี้นะเอาประมาณนี้ละกันโอเคครับผม